นอลี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ไปเอิ้นเฒ่าแม่ขึ้นมาแกงหน่อไม้
มีแต่มัวหวนเฮามัวหวนเฮา
เฮ็ดเข็ม เฮ็ดเข็มทงหนึ่งใส่แดกยามันเน่าเอามือใส่เนี่ยเธอวะ
มันคือปกเขาเป็นหลักเฮ็ดฮูโนหัวหน้ากูสบายดี
โอ้ยขึ้นมาแหว่นี่หันแล้ว ขึ้นมาแหว่แล้วก็มาแต่ง นมแต่งแพมเพิร์สให้น้อง
ทงบางใหญ่หอยอยู่ นะคะ
จักแต่ถ้ามันแม่ว่าพ่อบ่แพมเพิร์สสิบ่พ่อบ่เฮ้ยเธอวะ ถ้าแพมเพิร์สให้ประมาณสิบอันนี่แหละ
นะคะขีไพ่
ลูกก็มาให้ไปด้วยไปด้วยแล้วก็
อืม
สิลาบกันลงมา ไปน้ำซินด้วยไปน้ำติงด้วย
อืม ปา
แกงหน่อไม้พี่น้อง
ดว่าว่าบ่แกงลาย
เฮ็ดกันทุงหนึ่งเลยเนาะ หน่อไม้นั่นหน่อไม้สางไผ่คักแน่ได้พี่น้องหน่อไม้สางไผ่กับอัน หน่อไม้บง บ่ได้เอาหน่อไม้อันอื่นใส่เลย ไปซับเอาหน่อไม้บงจีใส่เด็ก แกนเสียลงบ่ได้
ปลูกลงตัวนี้ลงไปเสน่ะ
ไปวี่ไกลๆไปวี่ไกลๆมันสิขาวแนวอยู่แนวกิน ออกไปวี่อยู่ผู้ ไปไว้ ลุก
บ้านน้ำตรงหน่อยแม่แม่ตรงหนึ่งนะลูก
ไปเอาน้ำมาให้แม่ดำตุกหนึ่งมาไว้ในกระถาง มาไว้คนเก่งมาไว้
ไปทางนั้นมันไปทางนั้นมันก็บริยะนะแค่เอ้ยกูโตโตกู
นะ มาไว้ลูกหลาไว้ เออไปไปแบบนี้ลูกไปเอาน้ำให้แม่ดำในกระถางตุกหนึ่งโอ้ยคนเก่งอัดไว้สักก่อน หันไว้ลูก หันไว้เออ
มันบริยะกูได้
เออไปแบบนี้ เอาตุกหนึ่งเด้อลูกเด้อ เออบอบอได้อยู่ในตู้เย็นลูกเอาในกระถาง มีไหม เอาตัวมันเต็มลูก
ตัวบ่เตรียมก็เอามาโลด
มีบ่ตัวมันเต็มบ่ อ่ะโอ้ยเอาหลายกว่าหันในลูก ตุกใหญ่บ่มีบ่ลูกเออเออเอาตัวนั้นแหละลูกเอาไว้ที่ในมือนะเอามานำให้หยังตุกเป่านะเอามานำให้หยัง ในมือเจ้านั่นตุกเป่าเอาไปไว้ เอาตัวนี้มา
บ่ได้จังปีกล้อเนาะใจบ่ได้แล้วตอนแกงมันบ่เปื่อย
พูนเอาไปนั่งเล่นอยู่ผู้บานนี้แค้มพ้ากระเต้บังฮัมผู้
โอ้ยขึ้นไปหานะบ่เอามาอื้อหน่อยมาแกงใส่ มาอื้อหน่อยนะทางนะฮะนะทาง
เออเล่นหันแล้วลูก ระวังตกเทียงนั่งเล่นนั่งเล่น
มื้อแรกเนี่ยขึ้นไปส่องเบิ่งอีเอื้อย
อันหมักปุ้งนั่นก็เป็นอันหมักปุ้งแท้ๆได้ ซื้อแต่ละอันนะมันบ่ได้เป็นหมักปุ้งลายปานนี้อันนี้นะว่าแต่มันวี่แต่โคบโคบ
กุ้งซื้อมาแต่บ้านเถามื้อน่ะได้จ้ะ
อยู่บนนอน ทั้งให้แม่แน่ มาไว้ มาเอาอันนี้ไปไว้ทั้งให้แม่แน่
โอเคก็ลูกเด้อติ
เออน้ำเบิดแล้วไปไว้ทางเด้อลูกเด้อบ่แล้วอีแม่หายเด้อ ระวังตกเทียงเด้อ อันนี้ผักขะแยงไว้เนาะใส่แต่ผักขะแยงผักขะแยะบ่ใส่ก็ยัง มันสิตัดกัน
เลือกบ่สามารถแล้วก็ไล่มาเลยแหล้ว
ตำรวจใหญ่ ตำรวจมาแล้ว ตำรวจ
บ่ยังเป็นเบิดหมูจักแต่ยากับเซา คันได้ไข่เด้แล้วก็แม่น น้ำไหลอยู่หั่น
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ไข่เด้อยู่หั่น
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่
คือสีหอดแล้วเนาะปานนี้ กูไปหาหมอนี่
อันน่ะไม่เนี่ย
มีแต่ตองกับตองเข้มซะ เที่ยวแต่บ่ได้แม่งขนุนใส่เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เออแม่นก็ใส่รถลูก
แม่ใจแล้ว
เออใส่รถใส่รถใส่รถ
อ้าวแม่ดูหายไป แม่เจ้า
เชียงรถอีร้อยแล้วนี่พ่อกับแม่ท่านได้มา
แม่
พ่อกับแม่เอารถท่านน่ะไป
แม่แม่
หึ
แม่แม่
ส่งแม่นอีกเลย ขนาดน่ะนุ่งอยู่นะกับแม่นพอแห้งเลย เอาไปไว้ มื้อแรงจังนุ่งอันนี้
น้องแม่แม่
เออเออเอออันนี้ก็แม่นนี่นะนี่ติ้วติ้วเนี่ยนี่มันเกาะกำปั้นอยู่นี่ อันนี้ก็เอาไปไว้ส่งแม่นนี่แล้วก็ไปใส่ไปใส่อันนี้บัดนี้ใส่หน้ากากแม่น
น่ารักใจกว่า ไอ้ของ
เอาไว้ ใส่หน้ากากแม่น
อะไร
โย้ยก็ใส่ปิ่นขึ้นแล้ววะ ใส่ปิ่นหูมันขึ้นแล้ววะ ออกไป
น่ารักไปจุดตรงเดอะแมน
ว่าคือลูกมึงว่าเข้าใจภาษาคน
จักแม่นนี่ใส่เนาะอันนี้ก็มันบ่ได้แม่นแม่น
แมน
มันบ่แม่นอย่ามาเถียงแม่
แม่
แมน แมน
ถ้ากระแยงนาแซงก็จะ ถ้ากระแยงตัวผู
วิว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 
แม่ฮะก็ขึ้นแต่ให้นะแม่ก็ได้
ใส่ผักขะแยงน้อยพี่น้อง ซื้อมาแต่ในเมืองเมื่อวาน ถุงละสิบบาท ถุงละห้าบาท เจ็ดบาทไหมสิบบาทนั่นแหละ เฮ็ดปวกสามดอกเฮ็ดอัน เฮ็ดเข็มถุงหนึ่ง หน่อไม้นะมีแต่หน่อไม้สางไผ่กับหน่อไม้บุงหวานพี่น้อง ใส่เป็นนัวเลยไหม
ยัง อามานะแม่
นี่ใส่
โอ้ไปนัวกะ ไปนัวกะมันมันไกลกับเปิ้ลแล้วนะ
สดเด็ดพี่น้อง แซ่บอยู่ตอนนี้แหละ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย คันบ่ใส่บ่แซ่บเลย
บ่ได้บ่กินไปนัวกะ อย่าดราม่าเด้อ บ้านบ้านจี้เฮาเฮ็ดงานนะ อันนี้อันนั้นนะใส่กระปุกแบบหั่นแล้วเป็นป่อง จัดจัดลงเศร้า
ไปเฮ็ดงานบ้านอยู่ปทุม คุณลุงติดใจแล้ว มันเฮ็ดกับข้าวแซ่บเรา ของเพิ่นเฮ็ดเองแล้วเพิ่นบ่ใส่แป้งนัวผู้เมียว่ะ เวลาทำกินเองไม่ใส่ผงชูรส หน่วยเฮานี่ใส่เต็มที่สำเฮามักพู้นแหละ
ปิดก่อน นั้นมันผุด กระดูกจังสิ
อย่าหามไปถอกเด้อ ตกใจยังลอย
ตกใจไปรุด
ไผเผากามขึ้นมา ใครดอกเปิดแตบ ไก่บ่ได้ลงบ่
บ่ ผูกไปตี
อย่าเหตุนะนั่นมันสิถือกเอื้อยกินข้าวแล้วอีแม่สิก้างมุ้งให้นอนนี่
เออตกเตียงตกเตียงตกเตียง
โอ้มันย่างลบไปลบมาอยู่มันสิเป็นลมอยู่ดอก
ดกใหญ่
โอ้ยเป็นปลามันถูก
เอาฟ้าเอา จังมาจน
นี่ห้าสิบขีดวัน
จังมาจน
ถ้าเอาแกงไหม้ก่อน
รถเจ็ด
เออ
ชอบกล้วยชาวทิ้งบัดเลย
โอ้ยโหลดเฮา
เจ็ด
บอกบักกัดไหลลงไปหาจักไปขวางใจ
รถ เจ็ดเลย
เฮาก็มีกุญแจพอ
รถแม่
บ่แล้วนี่เฮา
รถแม่
ให้เลยเจี๋ย
มีกุญแจ
ให้ ให้เจี๋ย
ตีแล้วแหละ
ใครตีใด ใครตีใด มันหมายถึงว่าพ่อมันน่ะสิตีมึง
นี่เห็นไหม นี่เจี๋
น่ะเห็นไหม
ยเลย
พูด
รถจีรถออกเลย
น่ะตีเลือดออกเลย ตีมันโลดลอย บักน้อยๆนะตีมันโลด
ว่านนี่ไพ่คือสัวแท้ว่านนี่ไพ่คือสัวแท้ไปกออาน่ะนะไปกอเล็กนะ
ไผไปกอเอาเล็กเฮือนเอ้ยลอยน่ะ
ฮะ
ฮะ
ไพ่สัว
เลย